오랜만입니다.
ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ
인사드리겠습니다.
ทักทายก่อนนะฮะ
하나, 둘, 셋. 안 녕 하 세 요, Highlight입니다.
안 녕 하 세 요
สวัสดีครับ 네, 안녕하세요. 두준입니다. 오랜만이에요.
สวัสดีครับดูจุนครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับ
네, 여러분 정말 너무너무 보고 싶었습니다.
คิดถึงมากๆเลยครับทุกคน
기광입니다.
พี่กวางครับ
랑나 쭈쭈.
요섭입니다.
โยซับครับ
아, 여러분들 너무 보고 싶었고
ก็คิดถึงทุกคนมากเลยฮะ
오늘 여러분들과 함께 좋은 시간 함께 보냈으면 좋겠습니다.
แล้วก็หวังว่าวันนี้เราจะใช้เวลาที่ดีร่วมกับทุกๆคนครับ
라이트 숙녀 티솥 맞아요?
ถูกไหมฮะ
숙녀 티솥
감사합니다. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ 동ครับ คิดถึงมากเลยครับ 네, 하이라이트가 일 년 만에, 약 일 년 만에 이렇게 방콕에 찾아왔습니다.
ก็ประมาณหนึ่งปีแล้วฮะ ไฮไลท์ก็ได้กลับมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับ
네, 작년에는 어, 여러분들 기억나세요?
ปีที่แล้วจำได้กันไหมฮะทุกคน
맞습니다. 작년 콘서트에 이어서 이번에는 Ride or Die 콘서트로 방콕에 다시 왔습니다.
ใช่แล้วฮะ ต่อเนื่องจากปีที่แล้วครับ ปีนี้กลับมาพร้อมกับ Ride or Die ที่กรุงเทพครับ
작년에 사실 어땠는지 기억나세요? 뭐 기광 씨, 요섭 씨,
จำได้ไหมครับว่าปีที่แล้วเป็นยังไง
아, 두준 씨.
아, 작년에 아, 이 방콕에서의 콘서트, 제 인생 콘서트 세 개 중에 어, 세 손가락 안에 들지 않나 그런 생각이 들 정도로 여러분들 덕분에 굉장히 재밌게 놀다 간 기억이 있는데요.
와우.
คอนเสิร์ตปีที่แล้วที่กรุงเทพเนี่ยผมถือว่าติด top สามเลยนะฮะคอนเสิร์ตในชีวิตของผมเลยนะฮะก็จำได้ว่าสนุกกับทุกคนที่กรุงเทพเยอะมากเลย
어, 오늘도 정말 어, 작년 콘서트에 못지않게 굉장히 에너지가 넘치는 어, 우리 라이트가 함께 해주신 것 같아서 오늘도 굉장히 기대가 많이 됩니다.
แล้ววันนี้ฮะไลฟ์ก็อยู่กับพวกเราซึ่งมี energy มากมายไม่แพ้ปีที่แล้วนะครับ ผมเองก็คาดหวังกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ฮะ
네.
여기 되게 낯이 익지 않나요?
เป็นไงฮะสถานที่นี้รู้สึกคุ้นไหมฮะ
여러분들 여기 온 적 있지 않나요?
ทุกคนเคยมาที่นี่กันหรือเปล่าฮะ
맞습니다. 여기 바로 작년에 왔던 공연장인데요.
ใช่แล้วฮะที่นี่ก็คือฮอที่เรามาแสดงคอนเสิร์ตปีที่แล้วนะครับ
어, 같은 장소에서 여러분들 만나니까 정말 감회가 새롭습니다.
ได้มาเจอกับทุกคนกับสถานที่แห่งเดิมแบบนี้เนี่ยก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่นะครับ
여기 어딘지 기억하시나요?
아, 기억하죠, 그럼요.
จำได้ไหมฮะที่ที่ไหนจำได้สิฮะจำได้
여기 Rise Go On Again 아주 뜨거웠었던 곳이잖아요.
จำได้ฮะ Rise Go Again เต็มไปด้วยความร้อนแรงที่นี่นี่เองฮะ
오늘도 기대해 보겠습니다.
วันนี้ผมจะลองคาดหวังดูนะครับ
어, 또 그 기광 씨가 아까 말씀드렸던 것처럼 진짜 작년에 반응이 어마무시했거든요. 우리 태국에 계신 라이트 여러분들의.
ก็อย่างที่คุณกีวังได้พูดนะฮะว่าปีที่แล้วเนี่ยไลฟ์ไทยที่อยู่ที่นี่เนี่ยถือว่าบรรยากาศร้อนแรงสุดยอดมากเลยนะฮะ
네, 오늘은 작년을 넘어서는 여러분들이 되길 바랍니다.
ครั้งนี้ผมหวังว่าจะเป็นทุกคนที่จะเป็นอยู่ในระดับที่ก้าวข้ามความร้อนแรงของปีที่แล้วให้ได้กันนะฮะ
네. 작년에 오신 분?
มีใครมาปีที่แล้วบ้างครับ
자, 그럼 작년에 안 오신 분?
มีใครไม่มาปีที่แล้วบ้างฮะ
작년에 안 오신 분?
มีใครไม่มาปีที่แล้วครับ
오, 또 많은 팬분들이 또 늘었나 봐요.
อ๋อก็มีจำนวนแฟนที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ
아, 굉장히 뿌듯하고 어, 오늘 공연도 굉장히 처음부터 끝까지 알차고 재밌게 만들어 드릴 테니까 네, 저희 하이라이트 콘서트 재밌다고 소문 많이 내주세요.
ก็รู้สึกดีใจนะฮะแล้วก็พวกเราเองก็จะเต็มที่กับคอนเสิร์ตเพื่อจะสร้างความสนุกให้กับทุกคนจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นกลับไปเนี่ยช่วยไปกระจายข่าวด้วยนะครับว่าคอนเสิร์ตของไฮไลท์นี่สนุกมากเลยฮะ
약속!
สัญญานะฮะ
네, 좋습니다. 어, 작년 방콕 콘서트와 비교했을 때 이제 오프닝 섹션에서 Switch On만 같고 나머지는 다 달랐어요.
ถ้าเทียบกับคอนเสิร์ตปีที่แล้วเนี่ยเวทีเปิดตัวเนี่ยนะครับก็จะมีเพลงแค่ Switch On ที่เหมือนเดิมที่เหลือจะเป็นเพลงใหม่หมดเลย
새로운 콘서트 오프닝 섹션에서 Switch On을 보셨는데
ก็ได้เห็นเพลง Switch On ในคอนเสิร์ตใหม่
여러분 어떠셨어요?
ทุกคนเป็นไงบ้างฮะ
좋았어요?
ดีไหมฮะ
멋있었나요?
เท่ไหมครับ
감사합니다.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
어, 네, 이 뒤에도 또 여러분들 좋아하실 곡들이 굉장히 많이 준비되어 있잖아요.
และจากนี้ไปก็จะมีเพลงที่ทุกคนจะชอบมากเนี่ยรออยู่นะฮะ
그럼요.
혹시 무슨 노래 하는지 다 아시죠?
ทุกคนทราบใช่ไหมฮะว่าเราร้องเพลงอะไรกัน
네, 모르는 척 하시고 저기 열심히 즐겨주세요.
เอาเป็นว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้วกันนะฮะว่าจากนี้ไปจะร้องเพลงอะไรแต่สนุกกับคอนเสิร์ตนะฮะ
자, 그러면 분위기가 처지기 전에
ก็ก่อนที่บรรยากาศจะดาวกว่านี้นะฮะ
멋있는 무대 이어갈까요?
เราไปต่อเนื่องกับเวทีต่อไปเลยดีไหมฮะ
자, 좋습니다. 그러면 저희가 Hi 하면 여러분들이 Light 외쳐주시는 거예요.
ถ้าพวกเราตะโกนคำว่า Hi เนี่ยทุกคนตะโกนคำว่า Light นะฮะ
네, 그러면 바로 다음 곡 들려드리도록 하겠습니다.
ก็จะเข้าสู่เพลงต่อไปกันเลยนะครับ
자, 준비됐어요?
พร้อมไหมครับ
둘, 셋, Hi! Let's go!
Let's go!